คำที่ใครบอกฉันว่าไม่มีทางขึ้นไป และให้จำเอาไว้อย่าคิดให้ไกลเกินจริงฉันรู้ตัวดีก่อนที่ฉันจะก้าวเดินออกไป ขอลองสักทีพิสูจน์ตัวเองให้รู้ว่าแค่ไหน สูงชันแค่ไหนจะไป บนนั้นไม่รู้ต้องเจออะไร ลมฝนหรือหมอกควันจะข้ามไป ไม่เคยท้อ ฉันจะไม่ฟังเสียงหัวเราะนินทาใดๆ และจะไม่หวั่นไหวเชื่อใจตัวเองเท่านั้นต้องปีนขึ้นไปแม้เป็นทางที่แสนอันตรายฉันจะขึ้นไปแม้ฉันจะต้องเจอกับความตาย สูงและชันแค่ไหนจะไป บนนั้นไม่รู้ต้องเจออะไร ลมฝนหรือหมอกควันจะข้ามไป ไม่เคยท้อ ไม่มีอะไรจะขวางกั้นทางที่ไป ไม่ยอมให้ใครเหยียดหยามความฝันของใจ จุดหมายปลายทางสุดท้ายต้องเจอจะดี จะร้ายจะขอทำตามหัวใจ ทางชีวิตที่ฉันเลือกเดินไม่สนใคร และฉันจะต้องฝ่าไปให้ถึงใน สักวัน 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 สูงและชันแค่ไหนจะไป บนนั้นไม่รู้ต้องเจอ อะไรลมฝนหรือหมอกควันจะข้ามไป ไม่เคยท้อ สูงและชันแค่ไหนจะไป บนนั้นไม่รู้ต้องเจออะไร ลมฝนหรือหมอกควันจะข้ามไป ไม่เคยท้อ ทางที่ชีวิตฉันเลือกเองไม่สนใคร แล้วฉันจะต้องฝ่าไปให้ถึงในสักวัน ต้องไปถึงในสักวัน สักวัน